สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาดูมาชมการผลิตระบบประปานะครับ ที่ อบต.หนองแวงนะครับผม ช่วงนี้น้ำในบ่อจะมีตะกอนเยอะเป็นพิเศษครับ เพราะว่าน้ำดิบที่เราสูบมาผลิตนั้น มีความขุ่นเกินมาตรฐานที่จะผลิตประปาได้นะครับ แต่เราก็ปรับปรุงและแก้ไขให้มีการผลิตได้ แต่ลดปริมาณการผลิตลงนะครับ ขณะนี้เรากำลังปล่อยตะกอนหรือว่าล้างบ่อครับผม ล้างบ่อตะกอน ท่านผู้ชมจะเห็นว่าน้ำที่เราล้างออกนั้นเป็นโคลนนะ ตอนนี้ก็ล้างได้สองช่องแล้วครับ ช่องนี้เป็นช่องที่สาม ตอนนี้ก็ล้างได้สะอาดหมดแล้วครับ ส่วนข้างบนก็คือระบบไส้ไก่ครับ แต่ทางทีมงานเราก็ได้ดัดแปลงเป็นที่ตกตะกอนเพิ่มนะครับ จะมีการก่อบล็อกขึ้นมาแล้วก็กักน้ำให้เป็นช่องเป็นช่อง เพื่อที่จะให้น้ำนั้นมาตกตะกอนที่บริเวณตรงนี้นะครับ อันนี้คือเมื่อคืนก็ทำการผลิตนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เปิดลงบ่อน้ำใส แล้วก็เลยผลิตไม่เยอะนะครับ ผลิต 5 นาที พัก 30 นาทีนะครับ ก็เลยทำให้น้ำนั้นเต็ม น้ำใสนะเต็ม ส่วนตะกอนก็เต็มอยู่ช่วงแรกก็คือช่วงไส้ไก่นะครับ ตรงบ่อไส้ไก่ จะเป็นตะกอนล้วนๆนะครับ ส่วนน้ำใสก็จะมาอยู่ตรงที่บ่อตะกอนจริงๆนะครับ ไอ้ตรงข้างบนก็คือหน้าทรายนะ หน้าทรายน้ำก็เต็มนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เปิด แต่ตอนนี้ก็เราได้เปิดแล้วครับ ตอนนี้เราก็ได้เปิดน้ำลงที่บ่อเก็บน้ำใสแล้วนะครับ พร้อมที่จะปล่อยให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ใช้กัน นี่คือระบบประปาของเราครับ ดูคลิปเสร็จแล้วก็กดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ